อ้าวฟังทางนี้เด้อมีข่าวดีมาบอก
ข่าวดีอย่างน้อครับพ่อผู้ใหญ่
ก็ข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้ที่สนใจอยากสิปลูกบักนาวแต่บ่ฮู้สิเริ่มต้นจังใดดูแลจังใดปลูกแล้วสิไปขายไสนั่นติแต่ตอนนี้เบิดห่วงแล้วสวนวิศวะเกษตรเพิ่นมีคำตอบให้เพิ่นมีกิ่งพันธุ์จำหน่ายบ่ว่าสิเป็นพิจิตรหนึ่งแป้นดกพิเศษแป้นร่ำไผ่และมะนาวไร่เม็ดแถมเพิ่นยังให้ความรู้ก่อนปลูกการดูแลรักษาและยังรับประกันกิ่งพันธุ์ถ้าปลูกแล้วตายเปลี่ยนกิ่งให้ฟรีสอนการบังคับให้ออกนอกฤดูและยังรับซื้อมะนาวพร้อมเด้
บะดีแท้สวนวิศวะเกษตรตั้งอยู่ไสเนาะครับแล้วติดต่อเพิ่นยังไงเนาะครับพ่อผู้ใหญ่
ตั้งอยู่บ้านนาวีตำบลศรีวิไลอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง แปด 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 สาม ห้า ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง แปด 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 สาม ห้า เฟซบุ๊กเพิ่นพิมพ์สวนวิศวะเกษตร
ขอบคุณครับพ่อผู้ใหญ่